ในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เคยประสบอุทกภัยมาก่อนนะครับคราวนี้เนี่ยหลังจากที่ได้มีปัญหาครับในเรื่องของอุทกภัยในภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งทางมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการร่วมภารกิจช่วยเหลือชาวอำเภอแม่สายด้วยครับ
ค่ะ
สภาพบ้านเรือนอาคารต่างๆ รวมถึงตลาดการค้าของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกลับมามีชีวิตอีกครั้ง หลังจากที่ในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม 2567 อำเภอแม่สายได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่ ซึ่งหลังจากน้ำลดได้ทิ้งดินโคลนจำนวนมหาศาลและความเสียหายอันประเมินค่าไม่ได้ให้กับชาวอำเภอแม่สาย หนึ่งในหน่วยงานภาคประชาสังคมที่เข้ามาช่วยเหลือประชาชน ในขณะที่เกิดเหตุอุทกภัย จนถึงการฟื้นฟูบ้านเรือนของประชาชน รวมระยะเวลานานกว่า 2 เดือน คือมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ซึ่งเมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมา มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ได้จัดพิธีคืนพื้นที่คืนความสุขให้ประชาชน ภายใต้โครงการฟื้นฟูชุมชน บรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้ยั่งยืน ให้กับชุมชนตลาดสายลมจอย และชุมชนถ้ำผาจม ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย
เราเข้ามาก่อนเพราะเรารู้พยากรณ์ว่าจะมีอุทกภัยถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าจะดุเดือดขนาดนี้ เราออกทีหลังก็คือว่าเราช่วยกับทุกภาคส่วนทั้งราชการแล้วก็มูลนิธิต่างๆเอาโคลนออกนะครับเอารถตักเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทำโรงครัวนะครับมีรถประกอบอาหารเข้ามา อยู่ทั้งหมดก็กว่า2เดือน จาก3วัน5วันเป็น60วัน รวมไปถึงช่วยซ่อมสร้างด้วย
ไม่ใช่แต่เพียงการซ่อมแซมบ้านเรือนเท่านั้น แต่มูลนิธิยังเยียวยาหัวใจของชุมชน โดยนำพระพุทธรูปพระพุทธวิชัยเขมิโย ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวชุมชนถ้ำผาจม ที่ถูกกระแสน้ำพัดทำให้พระเศียรหักออกจากองค์พระไปบูรณะและนำกลับมาจัดพิธีสมโภชมอบให้ชุมชนถ้ำผาจม และถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา องค์ประธานกรรมการมูลนิธิ และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ องค์ประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพมูลนิธิ รวมถึงร่วมกับภาคีเครือข่าย สนับสนุนทุนทรัพย์ เพื่อช่วยเหลือประชาชนทุกด้าน นอกจากการฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายแล้ว ภารกิจสำคัญที่สุดอีกส่วนคือการเตือนภัยให้กับประชาชน เพื่อลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเหตุภัยธรรมชาติ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จึงส่งมอบสถานีโทรมาตรอัตโนมัติ ภายใต้โครงการติดตั้งสถานีโทรมาตรอัตโนมัติ เพื่อสนับสนุนการเตือนภัยน้ำหลากในลำน้ำสาย ให้แก่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา โดยมีพันโท ตั้นหลายวิน รักษาราชการผู้บังคับการกองบังคับการยุทธศาสตร์ท่าขี้เหล็ก สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเป็นผู้รับมอบ โดยมูลนิธิได้ติดตั้งสถานีโทรมาตรอัตโนมัติจำนวน 4 สถานี ซึ่งอยู่ในจังหวัดท่าขี้เหล็กจำนวน 3 สถานี ที่บ้านโจตาดา บ้านดอยเต่าคำ และสะพานอู่ทูนอ่อง บ้านศพสาย และอยู่ที่สะพานมิตรภาพแม่น้ำสายแห่งที่ 1 อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายอีก 1 สถานี เป็นความร่วมมือเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต
จริงๆแล้วจะติดก่อนที่จะมีมหาภัยคราวนี้นะฮะแต่ว่า วันที่ 28 ตุลาเนี่ยเราจะติดที่หนึ่งปรากฏว่าที่ที่เราจะติดเนี่ยถูกน้ำและโคลนพัดหายไปเลยก็เลยต้องมากำหนดที่กันใหม่นะครับแต่ก็หวังว่าจะทำงานได้สำหรับปีนี้ มูลนิธิเพื่อนพึ่งพาไม่มีอำนาจตามกฎหมายที่จะเตือนทั้งจังหวัดเราเตือนได้เฉพาะชุมชนของเราเพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปก็ได้เรียนกับผู้ใหญ่แล้วว่าเราจะทำงานร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยกับจังหวัดแล้วก็กับกรม ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งเขามีอำนาจที่จะเตือน
จอ LED ที่จุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพแม่น้ำสายแห่งที่ 1 คือจอแสดงผลการทำงานของสถานีโทรมาตรทั้ง 4 แห่ง โดยระบุข้อมูลระดับน้ำและปริมาณน้ำฝนอัตโนมัติ ซึ่งประชาชนทั่วไปที่สัญจรผ่านไปมาสามารถดูข้อมูลดังกล่าว เพื่อใช้ในการเฝ้าระวังก่อนเกิดเหตุอุทกภัยล่วงหน้าได้ประมาณ 8-9 ชั่วโมง ก่อนที่มวลน้ำจากต้นน้ำแม่น้ำสายที่อยู่ในฝั่งเมียนมาจะถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ก็รู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่าอีกต่อไปวันข้างหน้าเนาะเราก็จะมีสิ่งที่บอกให้เรารู้ก่อนนิดหน่อย เราก็จะได้เตรียมพร้อมให้รับสถานการณ์ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่มาช่วยติดตั้งและให้เราเพื่อความปลอดภัยของเราเพื่อความสะดวกของเราขอบคุณมากนะครับ
แม้ว่าภารกิจในการฟื้นฟูอำเภอแม่สายของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทยจะจบสิ้นลงแล้ว แต่มูลนิธิยังมีแผนการติดตั้งสถานีโทรมาตรรวมกว่า 510 สถานี บนที่สูงทั่วประเทศ ซึ่งปัจจุบันติดตั้งแล้วกว่า 300 สถานี ช่วยเตือนสถานการณ์อุทกภัยให้กับประชาชน และยังคงมุ่งมั่นพัฒนาบุคลากรและอุปกรณ์ต่างๆของมูลนิธิ เพื่อดำเนินงานตามพระราชปณิธานของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน